หน่วยตัวเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยตัวเรานะคะ ก็อยู่ในช่วงของการสอนชดเชยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะคุณครูน้อย
วันนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำความสะอาด ของร่างกาย คุณครูกิ๊กมีอะไรมานำเสนอครับวันนี้
ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรามาออกกำลังกายกันก่อนดีไหมคะ
อ๋อลืมนะครับเด็กๆลุกขึ้นมาออกกำลังกายพร้อมกับคุณครูน้อยกับคุณครูกิ๊กได้เลยนะครับเด็กๆเชิญเลยครับเด็กๆ
พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
เป็นไงครับเด็กๆ การออกกำลังกายตอนเช้า สนุกมากไหมครับเด็กๆ อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอการเต้นออกกำลังกายมาฝากคุณครูน้อยนะครับ วันนี้คุณครูกิ๊กมีอะไรมานำเสนอครับ
ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็เตรียมอุปกรณ์การทำความสะอาดร่างกายมาค่ะ
เอ๊ะคุณครูน้อยอยากรู้แล้ว ว่าอุปกรณ์ที่คุณครูกิ๊กนำมามีอะไรบ้างเอ่ย โอ้คุณครู่กิ๊ก
นี ค่ะ
มีขันอะไรบ้างเอ่ยอยู่ในขัน
นี่นะคะก็คืออุปกรณ์การทำความสะอาดร่างกายค่ะคุณครูน้อย
คุณครูน้อยก็อยากรู้เด็กๆอยากรู้ไหมครับอยากรู้ตามคุณครูกิ๊กไปเลยครับ
มาเลยค่ะ ไปที่ไปที่ชิ้นแรกนะคะ
ชิ้นที่หนึ่งนะครับ
Number one.
นี่
อะไรครูกิ๊ก
นี่คือแชมพูค่ะ
แชมพู แชมพูใช้ทำอะไรบ้างคุณครูกิ๊กทำความสะอาดส่วนไหนของร่างกายบ้างครับคุณครูกิ๊ก
วันนี้คุณครูกิ๊กจะยังไม่บอกดีกว่าค่ะ ให้เด็กช่วยบอกคุณครูดีกว่าว่า สิ่งที่คุณครูนำมาเนี่ยใช้ทำความสะอาดส่วนไหนของร่างกาย
คุณครูกิ๊กไม่บอกให้เด็กไปสืบสอบสอบถามผู้ปกครอง เกี่ยวกับแชมพูทำความสะอาดส่วนไหนของร่างกาย
Number two.
ต่อไปนะคะก็คือ นี่ สบู่ค่ะ
เด็กๆชิ้นที่สองสบู่ทำไมมีสองชิ้นล่ะคุณครู
สบู่นะคะก็จะมีสองแบบนะคะก็คือ สบู่แบบก้อน
อ๋อแบบก้อนนะครับเด็กๆ
แล้วก็สบู่เหลวหรือว่าครีมอาบน้ำค่ะ
สบู่เหลวหรือครีมอาบน้ำนะครับเด็กๆอันนี้เด็กก็ไปตามหาเหมือนเดิมใช่ไหมครูกิ๊ก
ใช่ค่ะ
ให้เด็กไปสืบเสาะความรู้จากผู้ปกครองจากผู้รู้ที่บ้านนะครับให้มาตอบคุณครูน้อยว่าสบู่ใช้ทำความสะอาดส่วนไหนของร่างกายต่อไปชิ้นที่สาม
Number three.
ต่อไปชิ้นที่สามนะคะคือ อ่ายาสีฟันและแปรงสีฟัน
เด็กๆเด็กๆใช้อยู่เป็นประจำนะคุณน้อยรู้อยู่เด็กๆรู้ไหมครับว่า ยาสีฟันและก็แปรงสีฟันใช้ทำความสะอาดส่วนไหนของร่างกายครับเด็กๆอย่าลืมตอบคำถามมานะครับเด็กๆต่อไปชิ้นต่อไปเลยครับคุณครูกิ๊ก
ต่อไปชิ้นสุดท้ายนะคะคือ
Number four.
นี
อะไรครับคุณครูกิ๊ก
่ เจลแอลกอฮอล์ค่ะ
เจลแอลกอฮอล์ใช้ทำส่วนไหนของทำความสะอาดส่วนไหนของร่างกายครับเด็กๆทราบหรือเปล่าครับอย่าลืมนะครับเด็กๆต้องตอบคำถามมาให้คุณครูน้อยแล้วก็คุณครูกิ๊กได้ ดูได้ฟังนะครับเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูน้อยก็กับคุณครูกิ๊กก็มานำเสนอ อุปกรณ์ ที่ใช้ในการทำความสะอาดโดยให้เด็กเป็นคนให้ความรู้คุณครูสืบเสาะและตอบคำถามให้ครูผ่านคลิปวิดีโอนะครับเด็กๆอย่าลืมนะคุณครูน้อยกับคุณครูกิ๊กรอฟังอยู่นะครับเด็กๆ
มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกัน
Take a shower.
อาบน้ำ
Wash your hair.
สระผม
Brush teeth.
แปรงฟัน
Wash your hands.
ล้างมือ
พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับเด็กๆบ๊ายบาย